สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่นแม่ล่ะ <laughs> สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ ทุกๆ ท่าน เบิดซุหม่องซุบ่อนครับผม มื้อนี้พาหลานมาตัดไม้สิเฮ็ดว่าว ไม้สิเฮ็ดว่าว นี่เอฟซีสายว่าว มักเป็นมัก <laughs> หลานอีหลีครับพี่น้องผม ลูกน้องสาวครับผม ยิ้มออกกล้องได้ไหมล่ะ <laughs> ยิ้มไปหันหน้าไปพุ่น หันหน้าหากล้อง นี่แหละครับ โตตนเพิ่น <laughs> ชื่อไผ่ ชื่อไผ่ครับผม บ่แม่นไผ่พงศธรหรอกครับ แต่เป็นไผ่ อัน ไผ่นภัส หลานพ่อใหญ่ชายครับผม มื้อนี้สิพามาตัดไม้ไปเตรียมเฮ็ดว่าวครับพี่น้องผม เพราะว่ามื้อนี้มันกะลมกะวีวี น่าสิได้ฤดูกาลนะครับผม กะสิตัดไปเตรียมไว้ตากแห้งครับผม ไปพี่น้องพร้อมแล้ว ไปตัดไม้กันเลยครับผม มากับพร้า พร้าใหญ่คือเก่า นี่แหละครับผม ไม้ที่เฮาสิใช้ไปเฮ็ดว่าว เป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่บ้านครับพี่น้องผมนี่ หกเป็นหก เอาพ่อใหญ่ชายเอาบันไดมานำ บันไดขึ้นไปตัดครับผม ไปตัดกันโลด
เสียงแต่ก็ดังอยู่ มีดี โอ้ เสร็จยัง ตรงนั้นก็น้ำไหล
ครับพี่น้องผม ตอนนี้เฮาก็ตัดไม้เรียบร้อยแล้วครับผม ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อย เพื่อไปเฮ็ดทำว่าววงเดือนขนาด 3 เมตร 50 เซนครับผม เป็นไม้ไผ่บ้านขนาดแก่ๆ มากกับหลานครับพี่น้องผมนี่ นี่สายว่าวของแท้ เซียนว่าว เซียนว่าวสิเฮ็ดว่าวบ่เป็น ถ้าแต่ลุงเฮ็ดให้ มื้อนี้มากับลุงครับพี่น้องผม ครับผม หลังจากนี้พ่อใหญ่ชายก็สิได้ไปทาผ้า ผ้าแล้วก็ตากแดดไว้ครับผมจักประมาณอาทิตย์กว่าๆล่ะ จังสิสามารถเหลาเป็นว่าวได้ครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหม่องสุบ่อนครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับเด้อฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเลยครับผมตอนนี้กำลังเตรียมการลมมาวีวีเตรียมการละครับผมบาดนี้ <laughs> อยู่บ่ได้ ลมมาใจวีใจว้อยครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจกับทุกๆการติดตามครับสวัสดีครับ